คุณขาตอนนี้เราอยู่ที่ศาลพระกาฬลพบุรีแล้วนะ พยายามจะถ่ายหาลิงให้เจอซะหน่อย
เออลิงหายไปหมดเลยไม่
เฮ้ออยู่บนต้นไม้ยังพอมีตัวน้อยเดียว ปกติอ่ะเขาจะมีเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะ เออแต่ตอนนี้ลิงน้อยอ่ะไปไหนหมดอ่ะ นี่ศาลพระกาฬนี่ไง โอ้ยลิงกลางถนนนะคุณลม
หมา
หมาที่ไหนลิงเนี่ยซ้ายเนี่ย นี่ไงนั่งกันเต็มเลยตรงเนี้ยคุณขาดูสิ โอ้ โอ้เขาอยู่กับ คนอยู่กับลิง <laughs> นี่ไงอุ้ยหมาก็มีด้วย โอ้โหเมื่อกี้เราฟาดกระจกดังปักเลยอะ ห้ามเลี้ยวซ้าย มีตรงกับเลี้ยวขวา ศาลจังหวัดลพบุรีนี่ โอ้โหนี่เป็นอะไร
นี่ก็เมืองเก่าลพบุรี
เออเมืองเก่าจริงอะ
อันนี้
ห้ามเลี้ยวซ้าย ตรงแนวอย่างเดียว ไปติดกันแล้วทีนี้ <laughs> เออบ้านเมืองเก่าจริงๆด้วย พอกับที่เราไปที่นู่น
นี่แสดงว่ามาจากถนนใหญ่
อ๋อเหรอ ซอยวิชาเยน นี่ไง เออเราก็อยากถ่ายฝั่งนี้นะ รถจอดนะคุณลม โอ้มันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ แต่ก็อยากถ่าย
ต้องออกตรงนี้แน่ๆ
ออกซ้ายดิออกตามเขาไปนั่นแหละ
นี่เข้าเมือง นี่ไม่ใช่ นี่กลับไปที่เดิม
โอ้โห มันก็ ทางมันเหมือนเล็กอะ
ใช่
อ๋ออ่างทองไปตรงนี้คุณลม
นั่นแหละเออกลางทอง
หาทางออกเจอเขาแล้วคุณ มาหลงอยู่
เนี่ยเคยมาแต่มันออกไม่ถูก
แต่ว่าแต่มันนานไง แต่ตรงนี้คือ แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แม่น้ำลพบุรีดิ
อ้าวเหรอ
แม่น้ำป่าสัก
เออ วัดพรหมมา พรหมาสเหรอ อ่านไม่ออก บ้านเบิก14นี่วัด พรหมาส เออ
เดี๋ยวถ้าวุ้ง
บ้านไอ้
บ้านไอ้หน่อยก็อยู่แถวๆเนี้ยแหละ
ระวังรถมอเตอร์ไซค์คุณลม
อยู่แถวเนี้ยแต่จำไม่ได้แล้ว
โหมันนานแล้วเนาะ
ที่มาแต่ง
โอ้โหนานตั้งแต่ลูกเขายังไม่ <laughs> มางานแต่งเขาเองแหละป่านนี้ลูกเขา30แล้วมั้ง อ่อนน่าจะอ่อนกว่า
อายุธนี่ ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ้ทางนี้ เลาะไปตามไอ้นั่นไหมคุณเขาเรียกอะไรนะชลประทานเหรอ เบบีเฮาส์ ระวังมอไซค์นะเดี๋ยวเผื่อเขาหยุด เออเนี่ยลัดเลาะไปอย่างเงี้ยเราก็ชอบนะ
แม่น้ำสุพรรณ ไกลกันเห็นคนละฝั่ง จะ
วัดโพงามอำเภอเมือง
ก็พี่ก็ยัง พอฟังได้ยิน
อ่างทองสระบุรีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เฝ้า มอง
คุณปันลาศรีขา
น้อง
เมื่อตอนที่คุณกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยคุณได้ไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือเปล่าคะ
เป็นอาจิน
ถามด้วยคิดถึงนะ <laughs> พอมาถึง ลพบุรีบ้านคุณแล้วไง โอเคจะตัดต่อเอา
ต่อท่าหิน
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ